Mobility เป็นต้นนะครับ ก็จะมีหลายเจ้าที่ร่วมลงนามแล้วนะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกประมาณ 2 เจ้า 3 เจ้าครับที่ได้ลงนามกับกรมแล้ว แล้วก็ในอนาคตครับ ผมเชื่อว่ามีอีกหลายเจ้าที่สนใจที่จะลงนามนะครับ ไม่ต่ำรถยนต์ไม่ต่ำกว่า 3 ยี่ห้อนะครับ หรือ 3 บริษัท แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อย่างน้อยอีก 2 ครับ ที่จะมาร่วมลงนามน่าจะภายในปีนี้นะครับ ก็จะมีการแข่งขันกันมากขึ้น แล้วก็จริงๆแล้วก็เรียนครับว่ายานยนต์ไฟฟ้าวันนี้มันคือทิศทางใหม่ที่หลายๆค่ายให้ความสนใจ แล้วผมเชื่อว่าจะเป็นทางออกในยุคน้ำมันแพงตอนนี้ครับ
ค่ะแต่ก็ยังมีบางค่ายใช่ไหมคะที่มีการประกาศเจตนารมณ์แล้วแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะลงนามใน MOU ได้
ใช่ครับใช่ครับก็เรียนครับเหตุผลที่ยังไม่มีความพร้อมในเรื่องของการลงนามเนี่ยเพราะว่า1คืออาจจะเพิ่งขออนุมัติจาก BOI นะครับยังไม่ได้สิทธิบัตรอย่างเป็นเอกสารนะครับก็ยังไม่สามารถร่วมลงนามได้นะครับเพราะอย่างที่เรียนครับการที่คุณได้รับสิทธิ์ในเรื่องของการบัตรส่งเสริมเนี่ยมันเป็นเรื่องของ commitment ที่เขาจะมาลงทุนเขาจะมาสร้างโรงงานในนี้นะครับหรือบริษัทไหนที่มีโรงงานอยู่แล้วก็สามารถมาร่วมลงนาม MOU ได้เลยครับเราจะไม่กังวลครับถ้ามีเรื่องของได้รับสิทธิ์แล้วนะครับหรือมีโรงงานแล้วอันนั้นเราจะไม่กังวลแต่ถ้าจะเป็นผู้นำเข้าอย่างเดียวโดยไม่มีเงื่อนไขต่างๆอันนี้เราจะอาจจะมีความกังวลเล็กน้อยครับถ้า2ปีแรกเราให้นำเข้ามาวันนี้เราไม่มีการจำกัดจำนวนนะครับแล้วการนำเข้าตัวนี้ก็จะได้สิทธิ์ทั้งภาษีสรรพสามิตศุลกากรรวมถึงเงินอุดหนุน 150,000 ด้วย แต่สิ่งที่เราอาจจะมีข้อกังวลเล็กน้อยนะครับก็คือในปี 67 ต้องผลิตชดเชยไม่ว่าจะเป็น1เท่าหรือว่าเท่าครึ่งในปี 68 อันนี้เราจะมีข้อกังวลครับว่า ถ้ามีแต่ผู้นำเข้ายังไม่มีโรงงานหรือยังไม่ได้บัตรส่งเสริมก็จะส่งผลให้เกิดความเสี่ยงว่าอาจจะเอาเข้ามาแล้วปรากฏว่าปิดบริษัทหนีไปนะครับและเงิน 150,000 เราจะต้องไปตามอันนี้เราก็ไม่อยากให้เกิดเพราะฉะนั้นเราอยากได้ความชัดเจนครับถ้าไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของการผลิตชดเชยนะครับอันดับแรกจะมีเบี้ยปรับเงินเพิ่มของภาษีนะครับกรณีภาษีสรรพสามิตที่ได้ลดจาก8เหลือ2 6% เนี่ยครับจะต้องเสียภาษีแล้วก็เบี้ยปรับ2เท่านะครับและเงินเพิ่มอีก 7.5 ต่อปี นะครับอันนี้คือเรื่องของเบี้ยปรับกับเงินเพิ่มแต่เงินอุดหนุนครับ 150,000 ต้องคืน 150,000 เต็มจำนวนครับไม่มีกันเพิ่มไม่มีเบี้ยปรับใดๆครับก็เรียนครับว่าจริงๆเนี่ยการสร้างโรงงานเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ2ปีนะครับการที่เราให้ตั้งแต่มาตรการเริ่มขึ้นก็คือต้นปี65นะครับ66เนี่ยก็คือประมาณ2ปีที่จะต้องตัดสินใจนะครับ67คือเป็นปีที่ต้องผลิตชดเชยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาเพียงพอครับแต่เพียงแต่ว่าการตัดสินใจเรื่องของเม็ดเงินลงทุนเรื่องของการหาสถานที่อาจจะใช้เวลาเกินกว่าที่ รัฐกำหนดไว้นะครับอันนี้ก็จะมีผลเช่นถ้าเกิดไปกว่าจะผลิตได้ในประมาณกลางปีหรือปลายปี67เพราะฉะนั้นจะต้องผลิต1เท่าครึ่งแน่ๆนะครับให้สิ้นสุดภายในปี68โดยที่ไม่จำเป็นนะครับว่าการผลิตในนี้จะต้องขายให้กับผู้บริโภคภายในประเทศนะครับสามารถส่งออกเราก็นับได้นะครับว่าเป็นการจำนวนที่มีการผลิตชดเชยครับเราต้องการให้ไทยเป็นฐานการผลิตครับในอาเซียนด้วยกันเองนะครับผมเชื่อว่ามาตรการของเราเนี่ย ชักจูงให้นักลงทุนในแง่ของผู้ประกอบอุตสาหกรรมรถยนต์จากต่างประเทศมาลงทุนในประเทศไทยและมีการผลิตและมีการจองอย่างเป็นรูปธรรมนะครับประมาณ10,000 กว่าคันแน่ๆนะครับแต่ประเทศอื่นอาจจะน้อยกว่านั้นนะครับก็จริงๆหลักการง่ายๆครับถ้ามี volume ที่ผลิตในประเทศเยอะนะครับหรือมี volume ที่มีความต้องการเยอะนะครับก็จะทำให้ราคารถเนี่ยถูกลงเพราะชิ้นส่วนต่างๆเวลาผลิตปริมาณเยอะครับง่ายๆเลยครับผลิตปริมาณเยอะจาก100เป็นพันเนี่ยชิ้นส่วนต่อหน่วยก็จะถูกครับเพราะฉะนั้นจะทำให้ราคาถูกลง ควรจะนะครับไม่ต่ำกว่า 10% นะครับรวมเงินอุดหนุนนะครับที่เราให้เนี่ยควรจะไม่ต่ำกว่า 10% ครม.เห็นชอบไปแล้วนะครับว่าให้เงินอุดหนุนในปีนี้นะครับ 2,800 กว่าล้านบาทนะครับซึ่งยอด 2,800 กว่าล้านบาทเนี่ยก็ อาจจะใช้ในปีนี้อาจจะประมาณหลักร้อยนะครับก็เพราะว่าเนื่องจากว่ายอดรถที่จะมาขอใช้สิทธิ์เนี่ยจะต้องจดทะเบียนแล้วเท่านั้นนะครับไม่ใช่สามารถขายออกจากโรงงานอย่างเดียวเพราะฉะนั้นยอดจดทะเบียนวันนี้เรามีแค่400กว่าคันนะครับแต่มียอดขายอีก 1,700 คันที่ขายไปแล้วแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ายอดเงินคงหลักร้อยนะครับแต่เรากำลังขอทำ ข้อตกลงนะครับเพื่อจะใช้เงินอันนี้นะครับ carry on ไปในปี66ปีงบประมาณหลังจากกันยานี้ไปนะครับก็คือตุลาก็จะใช้ยอดเงินนี้ครับไปสามารถชำระ กรณีของเงินอุดหนุนให้ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ